เก็บจากโต๊ะได้ไหม อุ้ย อุ้ย อู้ แพท
เบสมาแล้วมาแล้ว
แพทยาแพทยาขยับแพทยาขยับอย่าขยับอย่าขยับขยับ อย่าขยับ โอ้
โอเคเบสเบสเสร็จแล้ว
ข้าข้า ข้าข้าอัดวิดีโอแล้ว
ลงมาดิมาดิ ลงมาดิ
เหี้ยเยี่ยวแทบแตกไอ้เหี้ย
เบสเข้ามาเบสเข้ามาเอาเปิดเต้
แพทอยู่ไหนวะเอ้า
เบส เบสอยู่อยู่หลังเบส
อุ้ย
นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้ เบสเต้ทำไมเบส มีบทเต้นเหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเบสเต้นวะ
เยอะเยอะ โอ้โหไอ้เหี้ย กูดูอยู่นิ่งๆแล้วรอด
โอ้ยน่ากลัวนะ
มันทำอะไรเหรออุ้ย แปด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 มันมาแล้วแปด แปดวิ่งแปดวิ่งแปดวิ่ง แปดแปดแปดมึงมาทางตันเฮ้ย ไอ้เหี้ยแปดจูผี เหี้ยเพื่อนกูจูผีเอาดิ เอาดิ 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 เอ้ยเอ้ย
สู้ไม่ได้วะ ไม่ได้
ไปซ้ายดีกว่า
เฮ้ยเบสดูดิ
โอ้ฟ้า แอก
มันเบสด้านล่างด้านล่างไอ้เก็บด้วยนะ วี เอส
เฮ้ยข้าเจอเทปอ่ะ
ได้เก็บเทปแล้ว
อ๋อมันวิ่งไม่วิ่งไปตรง
เออเดินแล้วมันวิ่งเออเบสลง
เอ้า แพท แพท แพทเพื่อน อุ้ย
ค่าภาษีค่ารถ
แม่งกลายเป็น
มันเดินเอียงตกวะเพื่อน
เมื่อกี้กูอีกเลย
จบแล้ว
โอ้มืดจังวะ ว้า เชี่ย ตกใจหมด อืม โย โย โยโย อ๋อ มาเลย มึงวิ่งมา มึงวิ่งมา มึงแบบวิ่ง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 มันอยู่ไหน อีมันเห็นกูได้ยังไงมึงเห็นกูได้ยังไงมึงเห็นกูได้ยังไง โอ้ กูยอม ยอมแล้ว